ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ McRabbit Channel เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนนะครับแนะนำการตั้งค่าพวงมาลัยตัวนี้แล้วกันนะครับในเกม Forza นะครับเฉพาะเกมนี้นะครับผมเป็น Forza Horizon ภาค 4 นะครับผมว่าตั้งค่าอะไรยังไงเนาะตอนนี้ผมก็เซตไว้ที่ Standard นะครับส่วนพวงมาลัยนะครับตัวนี้เซตไว้ก่อนแล้วก็ประมาณ 500 นะครับผมเดี๋ยวโชว์ให้ดูแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับอันนี้ก็อยู่ในเกม Forza แล้วนะครับคือตอนนี้เป็นค่า Standard หมดทุกอย่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเซตให้ดูนะครับผม เอาล่ะนะครับแล้วก็มาดูค่าพวงมาลัยตอนนี้นะครับเข้ามาที่ Logitech ตัวนี้นะครับผม ตอนนี้เป็นที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็เป็น500อยู่นะครับปกติตรงนี้จะเป็น900นะครับถ้าไม่ได้มาติดตั้งอะไรนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไปติดตั้งในเกมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปในเกมก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับผมเข้ามาในเกมตอนนี้ นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ คือตอนนี้นะครับพวงมาลัยผมเนี่ยเวลามันเลี้ยว มันจะมีการถ่วงน้ำหนักอยู่ประมาณตรงนี้เวลากดเลี้ยวนะครับคือมันก็ได้พอสมควรนะแต่ว่ามันก็ไกลสำหรับผมนะก็คือ วงเลี้ยวมันจะค่อนข้างกว้างมาถึงตรงนี้เลยนะครับมือผมจะอยู่ตรงนี้นะสมมติว่าผมจับ ตรงกลางตรงนี้ไว้อยู่นะครับมันก็จะมาตรงนี้มันถึงจะเลี้ยวนะครับ แล้วก็มันอาจจะไม่ตึงมือเท่าไหร่มันไม่หนักนะครับถ้าเป็นสับ ขับรถยนต์ก็พวงมาลัยมันไม่ค่อยหนักมากเท่าไหร่นะครับเวลาเลี้ยว นะครับ อันนี้ก็เข้าเกียร์ตามปกตินะครับ แต่เวลาเนี่ยเวลาล้อฟรีหรือล้อสะบัดอะไรเงี้ยพวงมาลัยมันจะวืดไปหมดทุกอย่างนะครับผมแต่ว่ามันก็ปกติอยู่แล้วนะครับอย่าไปซีเรียสครับ ทีนี้วันนี้เราจะมาสอนนะครับว่าตั้งยังไงให้มัน หนักขึ้นมัน ยังไงล่ะมัน control ง่ายขึ้นอันนี้มันก็ค่อนข้าง กว่ามันจะเลี้ยวนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขี่ไปสักรอบก่อนแล้วกัน แต่จริงๆค่า standard มันก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับรถด้วยนะครับลืมบอกไปนะครับขึ้นอยู่กับรถด้วยว่าถ้ารถเรามัน ทำมาแรงนะครับแต่ว่าระบบควบคุมระบบอะไรต่างๆนานามันไม่ดีนะครับมันก็จะ โยนได้ง่ายขึ้นนะครับผมคือเดี๋ยวผมจะเซตให้รถมันวิ่งตรงง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าในการดริฟต์เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับทักษะส่วนบุคคลแล้วกัน ผมชอบ ขับทางตรงมากกว่านะครับ มันก็อยู่ในระดับนี้นะครับ อันนี้เกียร์ก็ใช้ได้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่ากัน โอเค กดมาที่นี่นะครับ แล้วก็ไปที่ Setting Mode นะครับ แล้วก็ Control Setting แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ครับ Wheel นะครับ แล้วก็กดที่ Space Bar ก็ได้นะครับ หรือว่าจะคลิกเอาตรงนี้มันอยู่ตรงข้างล่างนี้นะครับ มันจะบอกว่า Advanced นะครับในการ Setting แล้วก็เข้ามานะครับ ทีนี้เราก็เลื่อนดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง เอาล่ะมาดูตรงนี้นะครับ เลื่อนมาลงสุดเลยนะครับ เราก็จะมีนี่นะครับ Steering Sensitive นะครับ Sensitive คืออะไรนะครับ เวลาเราเลี้ยวนะครับ อันสุดท้ายก่อนนะครับ เราเลี้ยวนะครับ ค่าเดิมมันอยู่ที่ 50 นะครับ เวลาเราเลี้ยวนะครับ มันก็จะประมาณ 50% ในการ sensitive ของมันนะครับ เราก็ปรับขึ้นมานะครับ เป็นประมาณ 80 นะครับ มันจะดูสมจริงขึ้นนะครับผม เอากดผิดแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะแบบเลี้ยวปุ๊บมันก็จะไปอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะแบบตอบสนองเราดีขึ้นนะครับ ตอนนั้นผมเลี้ยวประมาณ สมมติว่ามืออยู่ตรงกลางพวงมาลัยนะครับ เวลาเลี้ยวมันก็จะไกลขนาดนี้นะครับ กว่าจะเลี้ยวได้ แต่ถ้าเราปรับค่า sensitive มา มันก็จะเลี้ยวง่ายขึ้นด้วยนะครับผม อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวปรับเป็น 90 เลยดีกว่า อันนี้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้แล้วแต่ส่วนบุคคลแล้วกันนะครับ ว่าชอบเล่นสไตล์ไหนนะครับ บางทีเราอยากได้แบบขับนิ่มๆอะไรเงี้ย โยกนิดหน่อยก็ไปแล้วนะครับ ก็แล้วแต่ แล้วก็ค่า force feedback นะครับ ก็คือค่าพวกอะไรล่ะ ก็คือเวลาเราขี่รถออกถนนหรือว่าอะไรต่างๆนานาแรงกระแทกนะครับ ตัวพวกนี้มันจะส่งแรงกระแทกมาให้เรานะครับ ก็คือเหมือนคล้ายๆกับรถจริงเลยอะไรว่างั้นนะครับ เหมือนกับจอยเกมธรรมดาทั่วไปเวลาเราเล่นอะไรเงี้ยมันก็จะสั่นนะครับ อันนี้ก็จะสั่นเหมือนกันนะครับ แล้วแต่อันนี้ว่าเราชอบหรือไม่นะครับ จริงๆอันนี้ก็ปรับไปสัก100ก็ได้นะ เพื่อความสมจริงอะไรเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกันนะ คล้ายๆกันก็ปรับไปที่ประมาณ90 ก็ได้นะ แบบมันจะได้สมจริงอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ Damper Scale อันนี้ผมปรับไว้ที่อันก่อนนี่ปรับจำไม่ได้ อันนี้ปรับน้อยมากนะครับ มันจะยังไงล่ะ ไม่รู้อ่ะ มันปรับแล้วมันดีอ่ะนะครับผม อธิบายไม่ถูก เดี๋ยวลองไปดูแล้วกันนะครับ มันจะรู้สึกว่ามันสมจริงขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็ Center Spinning Scale นะครับ อันนี้ก็ปรับลงมาไปที่ 80 นะครับ Force Feedback Scale นะครับ ก็ปรับไปที่ 80 ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ปรับไปก่อนนะครับ ปรับตามผมไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วจะ รู้ว่ามันดีไม่ดีอะไรยังไงนะครับผม โอเคเนาะ Center Force อันนี้ก็ Vibrate Scale Situation Intuitive โอเค ปรับไปที่ ส่วน e-brake อันนี้ก็ไม่ต้องปรับนะครับ ปรับ 100 e-brake dead zone inside ก็ ไม่ต้องก็ได้นะครับ ส่วนพวก clutch อะไรนี้อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ อันนี้ dead zone inside เพิ่มมา 10โอเคนะครับ ปรับแค่พวกข้างล่างนี้นะครับ ก็พอแล้ว แล้วก็ accept นะครับ จะรถมันจะพวงมาลัยมันจะแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน เข้าเกียร์ผิด ไม่ได้เล่นนานนะบอกไว้ก่อน เข้าเกียร์ผิด คือรถคันนี้ผมแต่งมาไม่ได้แรงไงแบบมันขับง่ายนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะมันก็อยู่ที่รถด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันแข็งมากเลยพวงมาลัยแข็งมากนะครับผม โยกแค่นี้ไปแล้วเนี่ยครับผมแค่เนี้ย เนี่ย คือมันไม่ต้องถึงกับถึง เนี่ยเลย ตอนนี้พวงมาลัยแข็งมากนะครับ เหมือนรถยนต์เลยนะครับผมขับ ง่ายมากๆ ไม่ใช่ง่ายดิมันจะแบบให้ฟีลลิ่งรถยนต์นะครับ ให้เรา เหมือนขับรถยนต์อยู่นะครับผม พวงมาลัยแข็งมากนะครับ แค่นี้ก็เลี้ยวแล้วนะครับผม ผมดิฟไม่ค่อยเก่งนะครับ <laughs> โอ้ชิ
Turn around when it is safe to do so.
นี่นะครับ โยกนิดๆหน่อยๆไปแล้วนะครับผม แล้วก็พวงมาลัยแข็งมากเลย เพราะว่า มันมีค่าแรง downforce อะไรของมันอยู่นะครับ feedback force อะไรเนี่ย force feedback รถของผมคันนี้มีแค่5เกียร์นะครับ ขับง่ายนะครับ ขับง่าย เมื่อกี้เหยียบคลัตช์ไม่สุดนะครับ เหยียบคลัตช์ไม่สุดมันจะทำให้แบบ รอบมันตี เห็นไหมแข็งมากๆเลยนะตอนนี้ คือต้องไปปรับดูครับ แล้วก็เล่นดูนะครับ จะรู้ว่าแข็งไม่แข็งนะครับ มันเหมือนสมจริงเลยนะครับ รถคันนี้ไม่ได้แต่งมาแรงนะครับผม เหยียบคลัตช์ไม่สุดแล้วนะครับพอดี คลัตช์ผมมีปัญหาแน่เลย มันลึกไงมันไม่ใช่อะไรหรอกมันลึก โอ้ยเชี่ยตัดหน้ากู <laughs> ตึงมือมากๆเลยนะครับต่างกันจากไม่แต่งพวงมาลัยกับแต่งพวงมาลัยนะครับผมโอเค ก็ไปศึกษากันดูนะครับผม เอาละนะครับผมก็จบคลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะลง One Piece แล้วกัน <laughs> นะครับช่วงนี้เล่น One Piece หนักมากเลยนะครับสนุกดีนะได้ดูเนื้อเรื่องด้วย โอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ก็คร่าวๆนะครับว่าปรับอะไรยังไงเดี๋ยวไม่ต้องอะไรไม่ต้องคิดอะไรมากก็ได้นะครับปรับตามผมไปก่อนนะครับเผื่อ ใครไม่ชอบอะไรก็ รีฟอลต์กลับไปนะครับแล้วก็ลองปรับแต่งดูนิดนึงนะครับแต่ว่าพวกคลัตช์นะครับอย่าไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะเพราะว่า ถ้าเรามีเกียร์อะไรเงี้ยมันอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับผมก็ แล้วแต่เราแล้วกันนะครับลองไปปรับใช้กันดูแต่ว่าปรับแบบผมเนี่ยมันจะเหมือนแบบของจริงมากๆเลยมันจะแข็งๆนะแบบแข็ง แข็งขับไปเหมือนขับรถจริงอะนะครับผมแบบมันจะเกร็งๆนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับจะได้ให้รู้สึก feeling แบบเหมือนขับรถนะครับผมโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ก็สวัสดีเลยครับบ๊ายบายฝาก Subscribe ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ไว้เจอกันครับผม